ครับนี่เป็น ถาดเพาะมดยอบได้เก้าวันนะครับหลังจากที่เราลง ใช้เมล็ดนะครับที่ นำ ไปแช่น้ำอุ่นแล้วก็มาวางลงในดินนะครับที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ออกมาให้เห็นในวันที่เก้านะครับ เราตั้งไปเป้าไว้ว่าสัก เจ็ดถึงสิบ ห้าวันหรือหนึ่งถึงสองสัปดาห์ครับเขาจะออกมาก็ ไม่ไม่เกินคาดครับก็นี่บางส่วนก็กำลัง ออกมานะครับนี่กำลังงอก นี่ก็ใช่นะครับแต่ส่วนบางส่วนก็ยังไม่มีนะครับ แล้วบางส่วนเมื่อกี้ที่อันนี้ที่กระเด็นออกมาตั้งอยู่ตรงนี้ครับที่ตอนเรารดน้ำผมก็หยิบเข้าไปใหม่ ก็แสดงให้เห็นว่า มดยอบถ้าเราเตรียมเมล็ดนะครับ ที่ ถูกวิธีการหรือกระบวนการก็สามารถงอกได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้วันวันที่เก้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ